คุณภาพด้วยนะครับ ถ้าเสร็จบอกประตูบอกลูกมันเบาๆต้องใช้มือ เล่นแบบประคองประคองครับเกษตรนี่เพราะว่าเข้ารอบแล้วกับสำโรงเกียรติได้ก็เอาไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจอศึกหนักเนี่ยครับไขว้เข้าไปเข้ารอบไปเนี่ยครับ ถ้าไม่แน่จริงไม่ได้เข้ารอบ อันนี้เป็นวางเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยเอาแปะเข้าไปเลย
เดียวคนเดียวดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย ไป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  ช้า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  ตรงกลางหน่อยไป
ครับผมลงเลยครับลงเลยกรรมการจะได้เห็น พนุ่มรูปหล่อเสื้อดำเสื้อแดงครับขอสนามคืนด้วยนะครับ
เสียงเสียงเสียง
ขอลูกฟุตบอลด้วยลูกฟุตบอลใครเอง ของ
จ่ายบอลด้วย
เอามาเองไหมครับหรือยังไงลูกฟุตบอลนะ เอามาเองในของกรรมการ กระเจ้าครับไปที่เต็นท์เลยครับกรรมการเดี๋ยวกรรมการไปครับกรรมการเชิญครับ
ไปหน้าอย่างเดียว
ไปที่เต็นท์เลย
ไปหน้าอย่างเดียวไปหน้าอย่างเดียว
เน่งเน่งเน่ง
บอลนี่มันไม่ดีอ่ะ อันนี้มันเขา ต้อง AFC
หนึ่งดูนู่นเจ๊ดูไกลนะ ดูไกล
ไปจ่ายไป
ตรงกลาง
ไม่วิ่งเลย สวย
มา
ไปเจ้านาย
ตึ้ง
ใจเย็นเองใจเย็น
ออกข้างมาออกข้างมา ฮึบ
อันหนึ่งเล่นบอล
ช้าช้าไป
เลี้ยงเลยเลี้ยงสวยจะได้ขึ้นไปไหนคนนึง ไม่ต้องรีบออกค่อยๆพอ
ตาเสร็จขึ้นนำแล้วครับ
เกียร์ ไม่ต้องเลี้ยงเยอะไม่ต้องเลี้ยงเยอะ
1-0
เพราะ มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ยิงโดย โยธิน
จะนายหุบไปตรงกลางนิดนึง โอเคเติมเนี่ย เติม
มีคนยางไป
นี่
เอาสมรักเก็บ
ไป
เตะดิ พอแล้วพอแล้วจะได้ พอ อีเน่ง
เฮ้ย
ดูนี่ข้างบนนี่
ข้างหลังนั่นแหละข้างหลังนั่นแหละ
พอพอ แค่นั้นแหละอยู่แค่นั้นแหละ
เป็นเกมของ
คนเดียวโยคนเดียว
สำโรงเกียรติ
ต้องไล่สูง
คนเดียวคนเดียว
ลงเกียรติทำเกมขึ้นมา
บังไว้ดิ บังไว้จ่ายไป เอาศอก
ช้าช้าช้า ไปตามลายหน่อย
อยู่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นโยนดูคนฝั่งโน้นพอ
มาตรงกลาง
เก็บบอลก่อนเก็บบอลก่อน
ไปเจ้านายไปไหม
ใจเย็นใจเย็น
ตึง
ไอ้เน่งตัวสุดท้ายมึงอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
นี่อยู่ตรงกลางรอบอลด้วย
คู่
ไปเลยไปเลย
ช้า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  จะได้คู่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  บอลเขาเล่นลงไป
ไอ้เด้งถอยดิ
ลงไปลงไป
พอ
ฮึบ เฮ้ย
โย นี่ ไอ้นี่แหละอยู่งั้นแหละ
ลูกบอลนะครับใครพบเห็นลูกบอลนำมาคืนด้วยนะครับ ของกองอำนวยการของกองกลางครับลูกฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ อุตส่าห์นักเตะอุตส่าห์มารออะไร รอลูกฟุตบอลโอ้ยเรา
เฮ้ยลงเลย
เฮ้ย ตักบอลสิ
เอาเป็ดครับไปที่เต็นท์เลยเอาเป็ด ไปที่เต็นท์เลยครับ
เสียงด้วยเสียงเสียง
ลิด
โยใครเอาจะไหน อาจารย์เข้าในเส้นน่ะ
ไอ้เกินทุ่มเลยเกิน ทุ่ม
กีฬากลุ่มตำหนักไซ 2569 สำโรงเกียรติพบ
เล่มาหน้าเดียว
บ้านตะสิทธิ์ U13 จัดไป
เต้นทุ่มไหมทุ่มไหมทนายทุ่ม ทนายทุ่ม ช้าๆเอาให้ละเอียดขนาด เอ้ยทุ่ม
อะไร
เอาเส้นเอาเส้น
ไอ้
ช้า
โยโยไปทุ่มเลยทุ่มดีๆสิ
หน้าเลย มาดู หน้าอย่างเดียว
ทุ่มข้างหน้าอย่างเดียว
ไป เร็วไป
ไปไป
มาจะไหนมา
ไปก่อนไปก่อนไปเลย
มาตามมาตามมา เดินเร็วเลยตรงกลางอ่ะ
บังไว้บังไว้
เน่งเน่งข้างหลังเน่ง
จ่ายไปกลาง
ไป
ไปลูก
ตามเลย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โยฉีกนี้ดิ
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
หายโยเลย
เข้ากลางเข้ากลาง
ช่วย
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อโย
ไปไป
โอ้
ไปเองไปเอง
ยไปลูก โอ้ย
ไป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 เลย
ช้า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  ช้า
โย
ช้าช้า
หน้าอย่างเดียว
ให้มันละเอียดให้มันละเอียดอาจารย์ยกเท้าสูงเลย
ปล่อยเลย ไป ไปไปไปเลยไปเล่นไปเล่นไป
เนี่ย
เกียร์จับบอลก่อน
โอ้ย
เจ็บรับเลย อย่าออกอย่าออกจากสนาม
ย้ายไปในฝั่งนี้ดูเส้นมันจางหน้าอย่างเดียวเวลาทุ่มบอลออกข้างอย่างเดียวอย่าเข้าไปใน
เจ้าไอ้มัน
ช้าช้า ช้าบอลไม่มีผลช้าช้า
โอ้ยแล้ว
โอ้โหเหนือว่ะ
เดี๋ยวครับไปดูก่อน
เหนือว่ะ
เด้งเด้ง
เหนือเหนือเหนือมือกูเหนือ
มันก็ไม่มีแรง มือโกงไงแล้ว
ไม้ก็เตะหลอกเมื่อกี้น่ะหลอกหลอก
เฮีย
ไปช่วยลงไปช่วยเดินหาตัวด้วยหันหน้าซ้ายเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่เนี่ย เออ
เดินเกียร์เดิน เดิน โอ้ย
ไป
เข้ากลาง
ไป
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
วัด
จะได้
บอลออกบอลออกบอลออก
ช้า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  เด้งเด้งเด้ง
เน่งเน่งตัวสุดท้ายเน่ง
เด้งเด้งกระตุ้นเพื่อนหน่อยข้างหลังอ่ะกระตุ้นหน่อย ดูด้วยดูด้วย เติม ตรงกลาง
ยินดีต้อนรับครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล7คน ยังอยู่ในรอบแรกครับ ทั้งสองทีมยังอยู่ในรอบแรก ตาเสร็จสีชมพู สีเขียวนี่สำโรงเกียรติ ฟุตบอลนี่ชิงทุกปีครับสำหรับสำโรงเกียรติครับแชมป์ทุกปีชิงทุกปี ปีนี้บอล7คนก็ยังอยู่ในเส้นทาง นะครับชนะมาแล้ว วันนี้ถ้าชนะอีกก็จะ2นะครับสำโรงเกียรติ
ได้ทุบแล้วทุบ
กับ
ช้าโยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ตาเสร็จอยู่ในสายเอครับมี3ทีม ทีมบ้านดานนะครับบ้านดานแข่ง2ครั้งแพ้เป็นทั้ง2ครั้งแล้ว ตกรอบไปแล้วครับวันนี้ตาเสร็จมาเจอสำโรงเกียรติ ก็เล่นแบบ ไม่กดดัน นะครับยังไงก็เข้า สายเอโนนสูงมานะครับโนนสูงชนะทัพทิม วันนี้ทัพทิมจะเจอพราน สำโรงเกียรตินะครับโดนนำไปแล้ว1-0ถ้าแพ้ครั้งที่2เจอพรานอีก อันนี้ไม่ได้ว่าทีมนะครับ เพราะว่า
จะได้บอลออก
เกียรติ แต่ว่า มีส่วนเดียวที่ถ้าโดนแล้วต้องเป่าทันทีคือศีรษะครับ โดนปุ๊บเป่าปั๊บนะครับ ไม่ต้องรอให้ลูกตายไม่ตายนะครับแต่ว่าโรงเรียน ฟุตบอลเนี่ยเขาสอนมาอย่างดีนะครับวิ่งให้ลืมหมดครับ แดดร้อนๆนี่ ปกติแล้วโรงเรียน
มา
ครับวันนี้นะครับป้ายฟุตบอล7คน มาติดให้แล้วนะครับโรงเรียนใดประสงค์อยากถ่ายรูปนะครับก็เรียนเชิญได้เลยครับป้ายสวยๆนะครับ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
ดูกวาดตรงกลางด้วย เล็งดูด้วยสมาธิ ไม่ต้องไกลมาก เดินมา เดินมา เดินคนนึงสิเข้ากลางคนนึงดูเขาจะพลิกแล้ว ดูเขาพลิกดูเขาพลิกดูเขาพลิก
วิ่งหามาออกไปแล้วครับสำหรับอ8ครับ กีฬาฟุตบอลนะครับก็ต้องระวังครับเป็นกีฬาปะทะ นะครับเขาระวังเราเราก็ต้องระวังเขา เราระวังเขาเขาก็ต้องระวังเราต้องระวังซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ฉะนั้น แล้วก็โค้งไม่พอครับนี่ฝีมือพอครับนักเลงเก่าต้องจับได้หมดเลยครับ เสื้อสีแดงของกระเจ้าครับนี่บอกเองเตะเลยว่ะยกขามันก็จะขึ้นแล้ว อ้าวกระเจ้าโอ้ยครับเตะไม่ค่อยดีแต่ก็ ยังได้อยู่ ยังเข้าทางอ8นี่ ว่านี่ประตูต่อ0ครับสำหรับตาเสร็จเอาแล้วครับ สำโรงเกียรติจะว่ายังไง กระเจ้า กระเจ้า กระเจ้าแข่งแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พระเจ้าพระเจ้าอยู่ไหนเนาะพระเจ้าเนาะ พระ